สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel ครับ 11 โมงของวันอังคารนะครับเรามีนัดเจอกันนะครับกับรายการดีๆนะครับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเปิดตัวแบรนด์ศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทยนะครับสู่การต่อยอดธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครบวงจรนะครับโอ้โหแค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะครับอันนี้เราบอกว่าเป็นภาคที่ 2 ต่อจากที่เราเปิดศูนย์ Wellness Center ที่ผ่านมานะครับและก็วิทยากรวันนี้นะครับเป็นท่านใดไม่ได้ครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อุรัชฉัตรวิชัยดิษฐนะครับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการกองการแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์เมย์นะครับกลับมาพบกันแล้วที่ผ่านมาเราเคยพูดกันถึงเรื่องศูนย์
ค่ะ
Wellness Center ไปแล้วนะครับหลายท่านคงรู้จักแล้วนะครับว่า 5 ประเภทมีอะไรบ้างและวันนี้นะครับเราอยากจะมาพูดถึงว่าเราได้ต่อยอดนะครับเกี่ยวกับการเปิดตัวแบรนด์ศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทยนะครับต้องถามว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับถึงเรามีการเปิดตัวแบรนด์ตรงนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะก็คงต้องเรียนอาจารย์เอกอย่างนี้นะคะว่า ตั้งแต่ปี 2564 นะคะก็เราได้จัดทำโครงการศูนย์ Wellness Center นะคะซึ่งก็เป็นการผลักดันของนายแพทย์เทวัญ ธานีรัตน์รองอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยนะคะจนณปัจจุบันนะคะ 2566 เรามีศูนย์ Wellness ทั้งหมดแล้ว 600 กว่าแห่งทั่วประเทศไทยนะคะ
อือหือ ครับ
ทั้ง 5 กิจการทั้ง 5 ประเภทเลยก็ได้แก่ที่พักร้านอาหารร้านนวดสปา แล้วก็คลินิกทุกประเภทนะคะ
อืมทำไมถึงต้องเป็น5ประเภทธุรกิจประกอบการตรงนี้ด้วยครับอาจารย์
ค่ะเหตุผลเพราะ 5 ประเภทเนี่ย มีศักยภาพในการ
อืม
ที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการกินอยู่นะคะ
อืม
ของนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ครับต้องบอกว่า600ผู้ประกอบการที่มีการประสานเข้ามาขอเป็นศูนย์ Wellness Center เนี้ยการตอบรับนะครับทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้รับการตอบรับหรือ
ค่ะ
feedback ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะทั้งภายในแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็
อืม
มีเสียงกลับมาว่าเขารู้สึกมั่นใจที่สถานที่ดังกล่าวทั้ง
เออ ครับ
5 ประเภทนั้นน่ะมีการ certify หรือการรับรองโดยหน่วยงานรัฐบาลก็คือกรมแพทย์แผนไทยนะคะ
อืม
หมายความว่าเรารับรองว่าคุณมาเที่ยวที่เนี่ยหนึ่งคุณได้สุขภาพที่ดีกลับไป
ครับ
ได้ทั้งการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกและยังมีที่ที่เป็นที่สัปปายะที่จะไปใช้บริการ
โอ้โหต้องบอกว่าครบวงจรเลย
ที่สะดวกสบายใช่ค่ะ
นะครับมานี้ทั้งครบวงจรทั้งโรงแรมร้านอาหารร้านนวดสปาคลินิกนะครับตรงนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากเราประสบความสำเร็จนะครับไปกับศูนย์
ใช่ค่ะ
Wellness Center แล้วความเป็นมาที่การเปิดตัวแบรนด์ตรงนี้นะครับเราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยตรงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างต้องถามว่าทำไมเป็น Wellness Center แล้วถึงจะต้องมาเปิดตัวแบรนด์ศูนย์ Wellness อัตลักษณ์ไทยตรงนี้ขึ้นมาอีกครับ
อันนี้ข้อแตกต่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมเองเป็นผู้ไปใช้บริการนะคะ
ครับ
ท่านจะทราบว่าถ้าเป็นศูนย์ wellness มันจะมี character ที่แตกต่างกับศูนย์ wellness อัตลักษณ์ไทยโดยที่ศูนย์ wellness อัตลักษณ์ไทยเนี่ยจะแสดงออกหรือนำสื่อความเป็นไทยมากกว่าอย่างโดดเด่นและชัดเจน
อืม
นั่นคือเหตุผลที่เราเป็นกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกใช่ไหมคะ
อืม
ภารกิจหลักของเรามันคือเรื่องในการส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาไทย
ครับผม
ซึ่ง ความเป็นไทยดิฉันขออนุญาตอธิบายคำว่าความเป็นไทยในศูนย์
อืม
wellness อัตลักษณ์ไทยนะคะ
ครับ
ความเป็นไทยจะมี factor อยู่ทั้งหมด7 factor factor แรกคือคนไทย
อืม
ซึ่งคนไทยเนี่ยทุกเชื้อชาติศาสนา
ครับผม
ได้หมดเราถือว่ามีบัตรประชาชนไทยนี่คุณคือคนไทยนะคะ
ครับ
จะเป็นเชื้อชาติอะไรก็ได้ได้หมดแล้วก็อันที่2ความเป็นไทย factor อันที่2คือประเพณีไทย
อืม
ซึ่งประเพณีไทยมีทั้งประเพณีที่เกี่ยวข้องกับชีวิต
อืม
อย่างไรอย่างเช่นพิธีการโกนขนจุก
ครับ
โกนจุก
อืม
วิธีการบวชการแต่งงานหรือการทำขวัญเรือน
เออ ครับ
แล้วก็จะมีพิธี ประเพณีที่เกี่ยวกับการรักษา
เออ
อย่างของหมอแผนไทยเราก็จะ คุ้นชินกับเรื่องของหมอขวัญ
อืมครับ
การรำผีฟ้าการแบบฟ้อนผีอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนปราชญ์ชาวบ้านรักษาในชุมชนอย่างนั้นนะครับ
พวกนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
โดยวิธีการอย่างนี้แล้วก็ประเพณีไทยทั้ง12เดือนเนี่ยก็เกี่ยวข้องด้วยสงกรานต์นะคะหรือว่าปีใหม่หรือบุญบั้งไฟหรือศาสตร์เดือน10เนี่ยใช้ได้หมด
อืม ครับ
แล้วก็มีการเรื่องของวิถีชีวิตคำว่าวิถีชีวิตหรือไทยไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเท่ากับวัฒนธรรมไทยนะคะคำว่าวัฒนธรรมมันคือสิ่งที่มนุษย์เรียนรู้แล้วก็สร้างขึ้นจากการเรียนรู้แล้วก็สั่งสอนกันเขาเรียกอะไรสืบทอดในครอบครัวในสังคมในชุมชนนะคะซึ่งวัฒนธรรมมันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัย4คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยา
อืม ครับผม เออ
นะคะซึ่งปัจจัยทางยาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรมแพทย์แผนไทยโดยตรงเลยคือยามันมีใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณไม่ว่ายาฝนยากวาดยาลูกกรยาสมุนไพรยาต้มอะไรอยู่ในชีวิตประจำวันวิถีความเป็นไทยยังไงก็ใช้แล้วแต่เราเกิดนะคะจนเรานั่นแหละจากโลกนี้ไปนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเมืองการปกครองศาสนาแล้วก็จะมีเรื่องของการศึกษาด้วยที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับผม
แล้วก็จะมีเรื่องของสถาปัตยกรรม
อืม
บ้านวัดโบสถ์
อืม
วังทั้งหมดเนี่ยถิ่นที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยเชื้อชาติมันสะท้อนถึงเชื้อชาติศาสนาการเงินสถานภาพนะคะ ถือว่าเป็นมีความเป็น factor หนึ่งในความเป็นไทยและอีก factor หนึ่งคือเรื่องของธรรมชาติซึ่งเรามี character ที่แปลกมาก ประเทศเราอยู่ตรงจุดศูนย์สูตรพอดีเรามี4ภาค6ภาคแล้วแต่ใครจะแบ่งนะคะมันก็จะเป็นออกตกเหนือใต้อีสานภาคกลางนะคะซึ่งแต่ละ
เออ <chuckles> อืม
area นั้นมีธรรมชาติแตกต่างกันมีน้ำตกมีภูเขามีน้ำแร่
ครับ อืม
มีทะเลมีแหล่งท่องเที่ยวแตกต่างบางแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าไปมูได้มีความเชื่อ
อืม
บางแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่าได้สัมผัสได้อากาศ
ครับ
ได้บริสุทธิ์มากกว่าหรือว่ามีเขาเรียก nightlife
อา
มีแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่ามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
คือไลฟ์สไตล์ของแต่ละภาคก็แตกต่างกัน
มีความแตกต่างกันชัดเจนนะคะประเทศไทยแล้วก็เรื่องของภาษาเหมือนกันก็เป็น factor หนึ่งของความเป็นไทยเรื่องของการแต่งกายก็เช่นกันนะคะ
ครับ อืม เออ
ดังนั้นศูนย์ Wellness อัตลักษณ์ไทยหรือเราย่อว่า TWD
อืม
TWD นี้ตัวเต็มคือ Thainess Wellness Destination Thainess คือความเป็นไทยคือ factor ทั้ง 7ที่ดิฉันได้สื่อความไปแล้วนะคะคำว่า
ครับ
wellness คืออะไร wellness คือสภาวะ สถานะกินดีอยู่ดี
อืม
เพราะนั้น destination แปลว่าจุดหมายปลายทางดังนั้นศูนย์ wellness ที่ได้รับรองเป็น wellness อัตลักษณ์ไทยคือสถานที่ที่คุณไปแล้วจะได้สัมผัส experience สภาวะกินดีอยู่ดีแบบไทย
โอ้โฮอันนี้ตอบโจทย์เลย
ใช่
ใช่ไหมครับก็เป็น
ใช่
Wellness อัตลักษณ์ไทยก็คือ TWD อย่างนี้ที่กล่าวไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะลึกเข้าไปอีกกว่าศูนย์ Wellness ที่ผ่านมาตรงนี้
ใช่ค่ะมี character พิเศษ
อืมเอาล่ะครับตรงนี้ต้องบอกว่า ถ้าประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับจากศูนย์ตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวดีกว่านะครับทั้งในและต่างประเทศที่เขาไปใช้บริการถ้าได้รับการรับรองศูนย์ Wellness แล้วเขาจะได้อะไรตรงนี้กลับไป
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นในแง่มุมนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ
ครับ
อย่างที่ดิฉันเรียนว่าความเป็นไทยเนี่ยมันมีทั้งประเพณีวิถีชีวิตและวัฒนธรรม วัฒนธรรมวัฒนะแปลว่างอกงามรุ่งเรือง
อืม
ธรรมะแปลว่าสิ่งที่ดีงามฉะนั้นวัฒนธรรมของประเทศไทยคือวัฒนธรรมที่งดงามและดีงามและวัฒนธรรมนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นปัจจัยในการทำให้สังคมสงบและมีความรักกัน
อืม
ฉะนั้นคนที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติทำไมถึงมาเมืองไทยเพราะเรามีไทย hospitality
อืม
คนไทยมี kind และ care มีเมตตากรุณาและมีการใส่ใจผู้อื่นนี่คือสิ่งที่เราดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติได้ตลอดเวลา
อืม อ่า ครับ
และดิฉันก็ยังไม่ลืมนักท่องเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะด้วยความที่ TWD อ่ะ Wellness อัตลักษณ์ไทยนั้นน่ะตอนนี้เรามีการรับรองไปแล้วนะคะอาจารย์ X ทั้งหมด36แห่งนะคะ
ครับผม อ๋อ36แห่ง
ค่ะ
คือทั้ง36แห่งเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเห็นบอกต้องผ่านเกณฑ์ของศูนย์
ต้อง
Wellness Center มาก่อนตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
ก็คือทั้ง600แห่งตรงนี้เราได้รับคัดเลือกมาล่าสุด36แห่ง
ใช่ซึ่ง36เนี่ยแห่งนี้ก็ส่งมอบคุณค่า value หรือคุณค่าที่เรามอบให้นักท่องเที่ยวโดยให้เขาสัมผัสความดีงามของวัฒนธรรมเราให้เขาซึมซับไปมันเป็นการเหมือนกับ
อืม อืม
เราเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะคะ
ครับ
อย่างตรงมากเลย
สมมุติผมยกตัวอย่างอาจจะเห็นภาพนิดนึงว่าอย่างเช่นชาวต่างชาติชอบมันนวดแผนไทยเนาะไทย
ค่ะค่ะ
massage ตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเขามาเนี่ยถ้าเป็นศูนย์ไอ้ TWD เนี่ยของศูนย์ไอ้
ค่ะ
Well เนี่ยอย่างเงี้ยเราเขาจะได้รับลักษณะยังไงครับให้เห็นเป็นภาพลักษณ์ตรงนี้
โอเคที่มันแตกต่างกับศูนย์
ครับ
wellness ดิฉันไม่ได้หมายความว่าศูนย์
ครับผม
wellness คือศูนย์
ใช่
wellness คือมาตรฐานของกรมแพทย์แผนไทยดีอยู่แล้วนะคะแต่
ก็คือมาตรฐานแล้วใช่
wellness อัตลักษณ์ไทยอ่ะศูนย์ wellness อัตลักษณ์ไทยเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณมาปุ๊บเนี่ยสถาปัตยกรรม architecture รูปร่างสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะไทยจ๋าแล้ว
เออ อ่าครับ
มันจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยอาจจะเป็นเรือนไทยเรือนไทย modern เรือนไทยประยุกต์และภาคต่างๆก็ยังมีความแตกต่างกันอีก
เออ เออ
บางทีเป็นกาแลบางทีเป็นเรือนปั้นหยาอย่างเงี้ยนะคะ
ต้องบอกไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้สุนทรียะ
ถ้าสมมุติว่ามาใช้บริการนวดเนี่ยมันเหมือนกับย้อนยุคไปแบบว่าเป็นไทยเลยอะไรอย่างนี้เลย
มันก็ไม่ได้โบราณขนาดนั้นนะคะ
ใช่เป็นเหมือนกับแบบว่าการให้บริการเน้นไปแบบว่าไทยค่อนข้างเป็นไทยเลยไหม
เขาจะสัมผัสความเป็นไทยมากกว่าเพราะว่า ด้วยความที่เราไปรับรองศูนย์ wellness ให้เป็น wellness อัตลักษณ์ไทยเฉพาะสถานที่ที่มีความเป็นไทยคือ
ครับ อืม
factor ทั้ง7ที่ฉันกล่าวไป
ครับ อ่า
หมายความว่าหมอนวดเองเนี่ยก็ต้องมีกริยามารยาทการต้อนรับแขกดูแลแขกดูแลลูกค้าแบบไทย
อ๋อ ครับผม
แต่งกายหรือว่ามีการอะไรสถานที่การตกแต่งทุกอย่างต้องเป็นแบบไทยหมดเลยค่ะ
อืม อ๋อคือมันต้องตอบโจทย์ความเป็นไทยตรงนี้
ใช่ ใช่เพราะเรากำลังจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของเรา
อืม อืมคือเน้นการบริการและสิ่งแวดล้อมทั้งหมดตอบโจทย์ 7 ข้อที่อาจารย์เมย์ได้กล่าวไว้ตรงนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ 7 ข้อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็คือได้ละอย่างใบประกาศที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้
ใช่ค่ะ
ก็จะคือจะได้รับอย่างนี้
ตอนนี้ก็ได้แค่36แห่งทั้งนั้นทั่วประเทศ
ถ้าอนาคตได้รับกันเยอะกว่านี้ชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ที่มาใช้บริการเขาจะสังเกตสัญลักษณ์อะไรของแบบว่า
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ TWD
ที่มาใช้บริการ TWD ลักษณะตรงนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะเราเป็นรูปดอกการบูนนะคะอันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเพราะว่าดอกการบูนเนี่ย
<laughs> เออครับผม กำลังจะถามอยู่พอดีเลยครับตรงนี้
สมเด็จพระกนิษฐาก็คือสมเด็จพระเทพที่เรารู้จักกันนะคะ
ครับ
ท่านได้พระราชทานให้เป็น ดอกไม้เป็นต้นไม้ประจำกระทรวงสาธารณสุขเรื่องในโอกาสครบ100
อืม
ปีกระทรวงสาธารณสุข
อ่า
ดอกการบูนนี้มีสรรพคุณในการล้างพิษนะคะ
ครับตามศาสตร์แผนไทยเออ
ใช่ตามศาสตร์แผนไทยนะคะซึ่งทั้งล้างพิษทั้งบำรุงระบบทางเดินหายใจ เหมาะสำหรับมาเป็นโลโก้ของ wellness อัตลักษณ์ไทยอย่างมากเลยค่ะ
อ่า เราก็เลยยกมานะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของ
ใช่
TWD
ใช่ค่ะ
อนาคตถ้าเปิดเยอะทุกภาค ถ้ามองเห็นสัญลักษณ์นี้มั่นใจได้เลย
ว่าเราไปตรวจเข้มมากค่ะ
<laughs> มั่นใจได้ใช้บริการได้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ก็คือคุณจะได้รับบริการแบบศูนย์ wellness ก็คือมีการส่งเสริมมิติของกายจิตสังคมอารมณ์จิตวิญญาณอาชีพดีคือทำยังไงก็ได้เข้าไปในศูนย์ที่เป็นศูนย์
เออ อ่ะ
wellness แล้วเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าสุขกายสบายใจกลับออกไป
ครับ
แต่ถ้าคุณเข้าศูนย์ wellness อัตลักษณ์ไทยปุ๊บนอกจากได้สิ่งที่ฉันกล่าวไปแล้วคุณยังได้สัมผัสความเป็นไทยที่แท้จริง
อ่าโอ้โหต้องบอกว่า
ซึ่งเราใส่ไปในนั้นเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของความเป็นไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและการให้บริการที่มุ่งมั่นเราใช้ศาสตร์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับในการให้บริการสำหรับชาวนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติด้วยกันตรงนี้และก็จะได้ใบประกาศอย่างที่เห็นนี้นะครับก็มั่นใจได้เลยว่าคุณมั่นใจได้ณขณะนี้ว่าเรามีการให้บริการที่มีมาตรฐานนะครับและก็มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งจริงๆกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยถามว่าเราทำทำไม
ครับ
เราทำเพื่อตอบสนองนโยบายทั้งระดับประเทศนะคะ
อืม
โดยท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านมีนโยบายว่าท่านจะ ทำส่งเสริมรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
และก็นโยบายของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งท่านให้นโยบายเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพนะคะโดยเฉพาะท่านเน้นเรื่อง
<clears throat> ครับผม
Blue Zone นะคะ Blue Zone มันคือ
อืม
area ที่คนมีอายุยืนคำว่าอายุยืนคือ 90 ถึง 100 ปี
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สุขภาพแข็งแรงไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้แบบล้มหมอนนอนเสื่อ
ครับ
90 ถึง 100 ปีที่เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในกิจวัตรประจำวันนี่คือสิ่งที่เรา กองแพทย์ทางเลือกกรมแพทย์แผนไทยเราอยากจะ แก้ pain point ในการที่ทำยังไงเราจะสร้างรายได้จากสิ่งดีๆ strength ที่เรามี
อืม
ก็คือธรรมชาติไทยคนไทยวัฒนธรรมไทย
อืม
แล้วก็สิ่งบริการ 5 5 5 5 category ที่เราทำมาในศูนย์ wellness ทำให้มันเป็น wellness อัตลักษณ์ไทยซะแล้วสิ่งที่เราจะสร้างเราจะผลักดันคือเราจะสร้างเศรษฐกิจสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
เศรษฐกิจสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรมโดยผลักดันผ่านศูนย์ wellness และศูนย์ wellness อัตลักษณ์ไทย โดยมี connection กับ Blue Zone ในชุมชน
อืม
นั่นหมายความว่าชุมชนต้องได้ประโยชน์ด้วยทั้งชุมชนทั้งผู้ประกอบการทั้งส่วนราชการมีการช่วยเหลือกันโดยกรมแพทย์แผนไทยจะทำหน้าที่เป็น
ครับ อืม
National Marketing Agency
ครับ
ไม่มีใครรวมกลุ่มไม่มีใครโฆษณาให้กรมแพทย์แผนไทยต้องทำ
ถือว่ากรมเป็นตัวกลาง
กรมเป็นตัวกลางค่ะ
ในการที่จะนำศาสตร์องค์ความรู้เนี่ยลงสู่ชุมชน
ใช่
และนักท่องเที่ยวทั้งหมดตรงนี้เลย
ใช่ ทั้งไปดูทั้งให้องค์ความรู้ทั้งไปควบคุมดูแลสนับสนุนให้มีมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ยังโฆษณาประชาสัมพันธ์พร้อมกับสร้างเครือข่าย
อืม
ทั้งหมดเลยทั้งผู้ประกอบการจะเป็น โรงแรมร้านอาหารร้านนวดร้านสปา ได้ทั้งหมดมารวมกันกับชุมชน
ครับ
หมายความว่าคนมาใช้บริการสมมตินะคะเรียนยกตัวอย่างสมมติคนมาใช้บริการ โรงแรม
อืม
พักโรงแรมนี้ กิจวัตรประจำเขาเรียกอะไร daily program
ครับ
คุณไปนวดที่นี่คุณไปท่องเที่ยวในหมู่บ้านนี้คุณไปล่องเรือกับชาวประมงกลุ่มนี้คุณไปเดินป่าดูสมุนไพรกับ
อ่า อืม
ที่หมู่บ้านนี้แล้วคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ชุมชนนี้ที่ชนเผ่านี้ที่พื้นถิ่นนี้ ทั้งหมดนี้จะ connection ได้ต้องมีคนพา
อืม
connect
ครับ
ก็คือกรมแพทย์แผนไทยคงช่วยได้ในกลุ่ม
ครับ
ในประเด็นนี้มากเลยเพราะเราเป็นรัฐบาล
ผมเห็นอาจารย์เมย์ลงไปในชุมชนหลายที่เนาะทั้งสถาปาทั้งหลายๆแห่งเลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นไงบ้างครับการตอบรับตรงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะเหตุผลเพราะว่าอย่างผู้ประกอบการเนี่ยท่านผู้ประกอบการไทยถือว่า จิตใจงดงาม
ครับ
พอเราไปบอกนโยบายแบบนี้ปุ๊บเขารีบไปสั่งชุมชนแถวบ้านเขาปลูกผักออร์แกนิกมาใช้ในร้านอาหาร
อืม
ไปปลูกสมุนไพรทั้งหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเตยหอมเป็นตะไคร้เป็นพวกเปล้าเป็นพวก อะไรนะหัวเง่าทั้งหลายเอามาทำลูกประคบส่งเขาชุมชนได้ประโยชน์อย่างยิ่งผู้ประกอบการได้ประโยชน์อย่างยิ่งโดยการที่กรมแพทย์แผนไทยเป็นผู้ที่ทำให้ท่านรู้จักกัน
อืม เออ อืม เออ ครับ
ทำให้ ชุมชนผู้ประกอบการร่วมมือกันแล้วก็สร้างรายได้แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ
เอาละครับวันนี้ผมถามแทน5ประเภทผู้ประกอบการตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเขาผ่านศูนย์ Wellness Center แล้วการรับรองศูนย์
โอเค
Wellness Center แล้วเขามีความสนใจที่จะประเมินศูนย์ Wellness อัตลักษณ์ไทยเขาสามารถดำเนินการอย่างไรต่อจากนี้ได้ครับ
ค่ะก็ติดต่อมาที่กองการแพทย์ทางเลือกได้เลยนะคะหรือ ให้โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
จะได้ add ไลน์มาจะได้ง่ายๆนะคะ
ครับ
ก็โทร add ไลน์มาที่ 0851999971ตัดเลข0ออกนะคะ
ครับ ครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็ถือว่า
ก็ 851999971 ค่ะ
add ไลน์มาแล้วก็ตอบความจำนงมา
ก็เดี๋ยวจะมีเขาเรียกคือแปะที่โน้ตไว้แล้วว่า เกณฑ์มีอะไรบ้าง
เออ
ท่านต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ครับ
นะคะ
ครับอันนี้ก็ถือว่า เรามาสอบถามกันเนาะถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะเข้าสู่ศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทยต่อไป
ใช่ ทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่เราเอาทุกคนไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใหญ่มาหรือ5ดาวหรือ6ดาว plus
อันนี้อยาก
ขนาดเล็กก็มาคลินิกอยู่ในป่ายังได้รับรองเลยค่ะ
ขอให้คุณผ่านเกณฑ์7ข้อที่อาจารย์เมย์ได้กล่าวไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการครับอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมหรือว่าผู้ประกอบการที่รับชมเราอยู่ณขณะนี้ครับ
ใช่ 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 ก็ ขอเรียนทุกท่านว่าณโอกาสนี้ค่ะกรมแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกนะคะ ขอเป็นผู้รับใช้ด้วยการ ผลักดันแล้วก็นำพาให้พวกท่านน่ะมีกินมีใช้มีการสร้างงานนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ในชุมชนหรือท่านกำลังประกอบธุรกิจอยู่นะคะกรมแพทย์แผนไทยขอเป็นผู้รับใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านเป็นศูนย์ wellness แล้วก็ wellness อัตลักษณ์ไทยเพื่อที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้นักท่องเที่ยวต่อไปนะคะก็ยังไงฝากไว้ให้กรมเป็นผู้รับใช้ด้วยนะคะยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ครับ ครับ ท่านใดผู้ประกอบการท่านใดมีความพร้อมประสานเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าการเปิดตัวแบรนด์ศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทยล่าสุดของกรมการแพทย์แผนไทยนะครับเรามีประโยชน์เพื่ออะไรนะครับทั้งประชาชนและผู้ประกอบการนะครับวันนี้นะครับผมและก็อาจารย์เมย์อุรัชฉัตรนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกกับรายการ
ใช่
Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับเวลา 11 นาฬิกาตรงครับวันนี้ผมและก็อาจารย์เมย์ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ